แสดงว่ายื่นต่อนายกแล้วยังไม่คืบหน้า เชิญเลยครับ
เอา
ให้สื่อมวลชนได้ถ่ายสักครู่หนึ่งนะครับ ครูกิจเชิญครับพี่ติ๋วเชิญครับ ทางกำนันตำบลบางบุตรนะครับ เอาไมค์ให้กำนันหน่อยไหม เอาไมค์ให้กำนันหน่อยเป็นเรื่องอะไรบ้างหลักๆ
ก็เป็นกำนันนะฮะท่านผู้ชมฮะก็ยื่นข้อเรียกร้องนะฮะหลังจากเมื่อครั้งที่ผ่านมานะยื่นให้นายกไปแล้วนะท่านผู้ชม
กำนันยื่นเรื่องอะไรครับขอไมค์กำนันด้วย
อันนี้เป็นข้อเสนอเดียวกับที่ยื่นท่านนายกไหมครับกำนันเชิญครับ
เป็นข้อเสนอเดียวกันนะท่านผู้ชม
เปิดไมค์ให้กำนันหน่อยครับ
ค่ะ ก็ฉบับเดียวกันนะคะเมื่อวันที่3นะคะที่พี่น้องประชาชนได้เซ็นนะคะเดี๋ยวเราจะให้ท่านสสได้เป็นคนอ่านผ่านสื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะข้อเรียกร้องทั้งหมดที่ ชาวบ้านเราพูดเมื่อกี้นะคะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดทั้ง6หัวข้อนะคะก็คือลำดับแรกเลยคือให้ขนย้ายสารเคมีนะคะออกจากพื้นที่เรานะคะลำดับแรกเลยซึ่งท่านสสท็อปนะคะ ก็ไปดูกับกำนันเนาะไปยืนถ่ายรูปด้วยกันเลยในโรงงานที่เวลาไฟไหม้ระเบิดเลยนะคะท่านสสก็อยู่กับเรานะคะซึ่ง ก็ยังไม่ได้โพสต์รูปยังไม่ได้อะไรเลยนะคะว่าสสก็อยู่กับเราวันนี้กำนันนะคะเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องนะคะก็ขอขอบคุณเลยนะคะที่พรรคก้าวไกลเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นใครพรรคไหนนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาในหมู่บ้านเรานะคะเราก็ยินดีนะคะเพราะวันนี้ก็ประมาณตั้งแต่วันที่22ก็ประมาณกี่วันแล้วอะเกือบครึ่งเดือนแล้วอะก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะคะ เลวร้ายขึ้นนะคะเราไม่อยากพูดถึงและอดีตเราจะนับหนึ่งนะคะเมื่อพรรคก้าวไกลเข้ามาเราก็ฝากความหวังไว้เพราะว่าสสท็อปเป็นคนบ้านค่าย เป็นคนตำบลหนองบัว ห่างๆบางบุตรเนาะเป็นคนจังหวัดระยองถ้าไม่ช่วยคนระยองแล้วจะช่วยใครตบมือให้ท่านสสหน่อย เหมือนกำนันหาเสียงยังไงไม่รู้ พูดแล้วไม่รู้ตื่นเต้นตอนนี้สักยันต์ป้องกันตัว เหมือนที่ครูพูดโรงเรียนจะเปิดวันที่16ขอพูดนิดนึงนะ ที่นี่วัดหนองพวาหลวงพ่อพระหลวงตาไม่ได้เดินบาตรเลยเพราะคัน เป็นภูมิแพ้มีแต่พระแก่ๆตอนนี้ต้องนำอาหารมาถวายนะคะเพราะว่าไม่ให้เดินบิณฑบาตเนาะ มีวัดมีโรงเรียน มีศูนย์เด็กเล็ก นะคะ แล้วก็มีโรงเรียนตามที่คุณครูบอกและโรงเรียนก็จะเปิดตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางทั้งหมดนะคะตอนนี้ชาวบ้านเริ่ม กำนันป่วยตั้งแต่วันแรกที่อยู่ในพื้นที่ตั้งแต่8 โมง 9 โมง นะคะ ชาวบ้านเริ่มคัน ใครไม่คันไม่ต้องยกมือ เพราะฉะนั้นคันหมด นะคะ ตอนนี้เริ่มเป็นผื่นคัน เป็นภูมิแพ้ เป็นทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ อยากเราไม่พูดอะไรละ เดี๋ยวให้ท่านสสเป็นคนอ่านนะคะ ทุกอย่างคือมีอยู่ในนี้หมดนะคะ ทุกอย่างเลยก็อยากร้องผ่านสื่อ เพราะฉะนั้นถามว่า ถ้าวันนี้ พรรคประชาธิปัตย์ก็เข้ามานะคะพรรคก้าวไกลก็เข้ามาแล้วนะคะ หน่วยงานรัฐก็เข้ามาแล้ว ทุกอย่างปกติ ปกติไหมคะ ค่ะทุกอย่างปกติ เอาแค่นี้พอ แต่พวกกูจะตายแล้ว ใช่ไหม แค่นี้ ท่านสส ฝากด้วยแล้วก็อ่านตามนี้ชาวบ้านจะได้เข้าใจนะคะ ถ้ายังไม่ได้อีกพวกเรามีมาตรการต่อไปขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณกำนันตำบลบางบุตรนะครับก็เดี๋ยวหนังสือนี้นะครับฉบับเดียวกับที่ยื่นท่านนายกนะครับแล้วก็ให้พี่ท็อปนะครับแล้วก็คุณพิธานะครับไปติดตามนะครับในการดำเนินการแก้ไขต่อไปในช่วงนี้
กำนันก็ยื่น หนังสือนะท่านผู้ชมมาเป็นข้อร้องเรียนนะ
นะครับ
ตรงนี้ก็ขออนุญาตคืนพื้นที่นะคะขอเชิญท่านสสทุกท่านนะคะ นั่ง ให้เรียบร้อยเลยนะคะเหมือนเดิมเหมือนเมื่อ
ครับ
ก็เป็นฉบับเดียวกับที่ยื่นให้นายก
สักครู่นี้นะคะแล้วขออนุญาตคืนพื้นที่นิดนึงนะคะ
ในครั้งที่ผ่านมานะฮะท่านผู้ชมครับ
ขออนุญาตคืนพื้นที่ไม่งั้นเดี๋ยวชาวบ้านทางด้านนั้นจะมองไม่เห็นนะคะ